วันนี้นะครับผมกับตั้วนะครับมี mission ที่ท้ากันเอาไว้นะครับว่าภายใน1เดือนนะครับ นับจากวันนี้ไปจนถึง
วันที่27ที่ 27 27
วันนี้เป็นวันที่ 27 นะครับ
วันนี้26วันนี้26
โอเค
พรุ่งนี้ 27พี่
เราเริ่ม 27เริ่ม 27
เริ่ม 27ครับเริ่ม 27
โอเค ก็คือ เราจะต้องลด 5 กิโลให้ได้ภายใน 1 เดือน ใครลดได้ 5 กิโลก่อน บันทึกเอาไว้แล้วผมอนุญาตให้ตัวช้ากว่าผมได้ 3 วัน
เริ่มไปก่อนไงคนเนี้ยเริ่มไปก่อนโกง
เพราะผมเริ่มไปก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าครบ 5 กิโลปุ๊บถ่ายรูปยืนยันปั้งปุ๊บเนี่ย ถ้าผมแพ้ มัตสึสกะ 1 จาน
เฮ้ยรับปากไม่ใช่
ตอนนี้กี่กิโลครับพี่
ตอนนี้ผมอยู่ที่ 91 ครับ
โอเคตัวผม99ครับ
โอเคครับ
ตัวร้อยแล้วล่ะหนูว่า
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
โอเค
ไม่ถ้าผมแพ้รีเจนซี่2ขวด
อ่ะ
รีเจนซี่2ขวดรีเจนซี่2ขวดกับ
2ขวด
มัตสึสกะ
วัตสกะ
ผมถึง 5 กิโลเมื่อไหร่ปุ๊บตัวมีเวลาอีก 3 วัน ถ้าทำได้ปุ๊บเราเสมอกัน เราจะเอารีเจนซี่และมัตสึสกะมากินด้วยกัน
ถูกครับเพราะงั้นเราเสมอกันเลยพี่
โอเค โอเคนะฮะ
จัดไปฮะ
ตามนี้ฮะ